เอออันนั้นแหละเพื่อน กู ออก stream เลย
เฮ้ย กูชอบทีมมึงว่ะไอ้น้องซูเปอร์ไซย่าสองโอ้โหเท่
ความจริงแล้วมัน ไม่ใช่
น็อต
มันคือบากายา
ที
พ่อมึงเหอะพีมึงเอามึงกวนตีนกูปะเนี่ย
อะไรเพื่อน
พี่อันนี้ โอ้ยฮิตมัน ลำกูแน่เลย
Your time is skip
แก๊งอะไรตี้อะไรตี้หัวโล้นหน่อยไอ้สัตว์
มึงดูหัวมันแล้วมึงจะรู้ว่ามันเหมือนกับอะไรก็ไม่รู้
ฮิตเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยสนุกกว่า
แล้วทำไมฉากเปิดมึงเท่จังอ่ะ
อืม
อ๋อกูฮิตโตะไอ้น้อง
ไม่ชอบเลย
เพราะว่าเป็นตัวอันต้าไงล่ะ
ออสเตรเลียดี
โอ้แล้วมึงเปิดมามึงใส่เลยอ่ะเพื่อนกูจะพัฒนาไหมเนี่ย
อ๋อ นี่ไงกูโดนแล้วเนี่ย
ฮะชิวๆไป
เอาหลบไปได้หูโคตรแรง ไอ้ฮิตกูตายเลย
อ๋อ
ที่แรงเกิน
มันเป็นคอมโบได้ด้วยเหรอเจ๊เท่เกมแม่งเฟี้ยวว่ะ
เย็ดแม่ส้นตีนเฮียอะไรมึงมาต่อยท้องกูเนี่ยไอ้เฮีย
อุ้ยคอมโบต่อไม่ได้เหรอวะ
อือฮะ
สวย เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูเกลียดหมาฮุกเลยว่ะไอ้สัส
Oh no
อย่า
ไม่จริง
อะไรแล้วเนี่ยดูคลิปดิ
ไอ้เหี้ย โอ้ย นี่เลยตายเลย
ไอพีมันผู้เล่นเก่ามันเก่งจังวะ
นี่ไงโดนเลย มันต้องโดนเต็มๆสิวะ โธ่
เฮ้ยกลายเป็นตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
เหี้ยนักมวยไอ้สัตว์
เวรกรรม
อือฮึ
เฮ้ยมึงโอ้กูลืมเลยว่ามึงตัว
หลบเลย
แพ้ได้สองรอบไปเฮีย
โอ
ต้นตีน้ไอ้เหี้ยเลย
โห สงสัยตัวจะเก่าเกินไป
ดูมันต่อยเฮีย
ทำไมไม่แรงเลยวะพี่ทำไมมันเบาจังวะเพื่อน
ลูกกระแดะ
ตัวมันเก่าเกินไอ้เหี้ย
อ๋อไอ้เหี้ยชาร์จมาก
ทำไมหัวมันเหมือนจังเพื่อน
เลยทำไมหัวมัน
โอ้เรา
เนี่ยกูอยากได้ฮิตแล้วว่ะเหี้ยโคตรเท่
สัตว์โคตรกาก
กูยังแก้นิสัยนั้นไม่ได้เลยว่ะ
<laughs>
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
สาวาลูโด
เชี่ย damage มันจะเท่าไหร่วะกูอยากรู้อะทำไมไม่เข้าเลยวะ
เดี๋ยวก็รู้
เวลายังไม่เดินเวลายังไม่เดิน
เดี๋ยวกู
ขอการันตีความตายให้กับโกฮังบีส
โอ้โห
แสงชนะมืด มืดชนะ
โอ้โหพ่อมึง
โอ้โห ไอ้เหี้ย
ต้องตีนไอ้เหี้ย
เออ
กูบีทกูยังไม่ได้ใช้เลยสัตว์
ไลซิ่งรัดสวนเลย การเขียวการเขียว
ไปเลยเอาเฮ้ย กันแหละ
ไอ้ดิวกดการแดง
ดี
โอ้ยเหี้ยพีกูเกลียดมึงว่ะกูเกลียดผู้เล่นเก่า
โอ้ อ๋อ เดี๋ยว
ความแค้น
ไม่แจ๋ว
ความแค้นที่กูมีให้มึงนั้น
โอ้ยไม่แจ๋วแล้ว
โอ้ย
เหี้ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยมันโหดไปเหี้ยแม่ง
เฮีย
เฮ้ยมึง
ต่อยเลย
ตัดได้ไง
อีไม่บอก แจ๋ว
อุ้ย
อ่า นึกถึงชัดจอ
มันยังไม่ตายว่ะ
เฮ้ยมึงโอ้มึงส้นตีนเกิน
ทำไมไม่ตายสักทีวะ
ทำไมไม่กระเด็นวะพีพีเอ้ยทำไมพีพีไม่กระเด็นวะงง
ไม่มีคำว่าสอนเหี้ยอะไรเลยว่ะแม่งมี กระทืบเพื่อน
อ้าว มันยังไม่ถึงเวลาสอนไง
กูไม่เห็นมันสอนสักคำเลยว่ะ
อ๋อกระทืบเสร็จค่อยสอนไง
โอ้โห
ฮ่าฮ่าฮ่า
ฮิตโตะกูนี่มันเท่จริงๆ
มึงเท่มากมั้ง
มึงเท่มากมั้งมึง
ไม่ยอม ไม่ยอมมึงมาใหม่เฮียมึงมาต่อเลยสัตว์
เพื่อนยับอ่ะไอ้เหี้ยมึงเท่มากมั้งมึงเท่
ไม่ยอมมึง
แบน
มากมั้ง
มาใหม่
แบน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 ฮิตแบนฮิต
พี่
โอ้
เออแบนแบนแบนฮิตแบนฮิต
แล้วกูจะเล่นอะไรล่ะไอ้น้อง
มึงเล่นกับดิวมึงเท่มากมั้ง เพื่อน
จริงจริงจริงพี่จริงพี่
เพื่อนกูหัดเล่น
กูไม่ยอมมึงเอาฮิตกลับมาใหม่เลยเฮียมานี่เลยสัตว์
โอเคโอ้เพื่อนกูแม่งจิตใจชาวไซย่ามึงโชคดีไปนะ
จิเลน โอ้ย เฮียค่อนข้างจะแพ้เลยดีหว่าเฮีย กูค่อนข้างจะแพ้สี
เกลียดเกมเพราะอะไรคุณวนกลับไปอ่านคำแรกเร็ว กูเกลียดฮิตไอ้เหี้ยต่อยกูไม่ละสัตว์
ไอสัตว์กูโดน แจ๋ว แต่ว่าไม่ดีพอ ไอ้เฮีย โอเค
อืม
ไอสัตว์
เลือด
ไอสัตว์เอ้ย
<laughs> กูอยากทิ้งเลย
ไอเฮียโดนอีกแล้ว ดีมากพุ่งมาเร็วๆดีอ่ะอย่างนั้นแหละแล้วก็พุ่งมาข้างหน้าแล้วก็ปัดข้าง แล้วก็กดการ์ด
แบบนี้เขาเรียกการหมด
แล้วก็กด การ์ดเขียวเลยแล้วก็ นี่ไง นี่ไง เอ้ยไม่หลบวะ ปัดหน้าจอด้วย เวลา ไอ้นี่เสร็จ ถ้ามันมีโอกาสหลบได้นะ อันนี้ไม่ทันนะ
อืม
โอ้ ปัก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 แบง
ทำไมวะ ที่ผ่านเชี่ยนี้ โอ้
Is that it?
เดี๋ยวผมขอไปฝึกวิชาเดี๋ยวผมจะมากลับมาแก้แค้น
ดีมาก <laughs> ตอนนี้ก็โดนพี่ตบไปก่อนนะ เก็บความแค้นนี้ไว้มาตบพี่
เฮ้ย
เออ
กูรอด
Nothing you do can hurt me.
ไม่จริง ไม่จริง
เจ๋วเลย โอเร เฮ้ยเฮีย เฮ้ไอ้น้อง รับรู้ถึงความเจ็บปวด เฮ้ยไม่เอานะ เฮ้ย เฮ้
My time.
หลบหลบไอ้เหี้ย
ยังอ่อนหัด